ใช่ไหมไม่เห็นป้านิดหน่อย มึนๆอื่นๆเนี่ยสนุกสนานเนี่ยอันนี้ มาหาป้าสักนิดนึงนะคะป้าอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวป้าจะไปรับแขกแล้ววันนี้ป้ารับโปรแกรมนะคะ ป้ารับโปรแกรมค่ะวันนี้ป้าติดโบด้วยนะคะป้าป้าตุ้ยของเรารับโปรแกรมสองวันหนึ่งคืน นะไปนู่นแล้วไปปุ๊บแล้วเจ้า ไปแล้วไปแล้วป้าไปแล้ว สองวันหนึ่งคืนนะคะนี่ไปแล้วป้าตุ้ยนะคะไปแอลก่อน อุ้ยแม่โอ้ย
<laughs> ว่าอยากดู ป้าตุ้ยคนสวยจะไปเดินกินหญ้าแล้วครับป้าตุ้ยคนสวย
ป้าตุ้ยไปแล้วดีๆอ่ะเดี๋ยวเร็วไปอีกนิดนึง อื้อค่อยๆมา
วันนี้จะเป็นวันที่เธอจะไปจอยกินหญ้า ไปจอยๆด้านนู้น
ไปเพิ่มน้ำหนักไปเพิ่มน้ำหนักให้ป้าตุ้ย ไปแล้วป้าตุ้ยบอกว่าป้าชอบจ้า
เนี่ย
แวบ
ไม่ค่อยจะเดินไปอยู่เนี่ยทุกที่ จะแวะตลอด
นั่นน่ะแวะอะ แวะ